กราบสวัสดีนะครับท่านพ่อแม่พี่น้อง วันนี้เราจะมาขี่ไปบ่นไปกับเจ้า xmax แต่จะไปพูดถึงเจ้า Ninja สามร้อย กับ R สาม ช่วงนี้ไม่ค่อยได้ขับ Ninja สามร้อย เท่าไหร่หรอก R เมื่อกี้จะยกมือมอง R ซะหน่อย ส่วนทางกับ R หมอนทองโลร้อยห้าสิบเออก็ถือว่าถูก เพราะว่าตลาดวันสองวันก่อนก็ร้อยหกร้อยเจ็ดร้อยห้าสิบนี่ถือว่าถูกสุดแล้วมั้งอ่ะเดี๋ยวเรามาพูดกันถึงเรื่องนินจากับ R สาม ดีกว่า เห็นมีคนอยากรู้อ๋อกูลืมใส่ไหนกันถ้าถาม feel ที่เคยขับของเพื่อนนะแต่ก่อนในสมัยช่วงที่แบบขับนินจาช่วงแรกก็เพื่อนที่สนิทในกลุ่มก็ขับ R สาม เคยลองขับอยู่แล้วเคยลองแบบแข่งกันดูอยู่ การขับขี่ Ninja สามร้อยได้ช่วงต้น ส่วน R สาม ได้ช่วงปลายนิดเดียวคือไม่ได้เยอะไม่ได้ห่างกันมากหรอกอย่างเช่นว่า Ninja top speed มันอยู่ที่ประมาณหนึ่งร้อยเก้าสิบใช่ไหมของผมได้หนึ่งร้อยเก้าสิบแต่ R สาม มันจะได้อยู่ที่ประมาณ หนึ่งร้อยเก้าสิบสี่ หนึ่งร้อยเก้าสิบห้าประมาณนี้แล้วก็เครื่องยนต์ของ Ninja สามร้อยจะอยู่ที่สามร้อยยี่สิบเอ็ดซีซีส่วนเจ้า R สาม จะอยู่ที่เอ้ยไม่ใช่ส่วนเจ้า Ninja สามร้อยจะอยู่ที่สองร้อยเก้าสิบแปด เก้าสิบเก้าประมาณนี้แหละแต่แต่ก่อนเขาพูดกันเยอะนะว่าถ้าเอาไปจูนอย่างเงี้ยนินจาสามร้อยคือกินกิน R สาม มากๆเลยสำหรับใครที่ชอบ Ninja สามร้อยหรือ R สาม ที่ดูดูไว้อยู่นะสำหรับผมผมว่า Ninja สามร้อยมันสวยกว่าและยิ่งตัว R สาม โฉมใหม่นะคือ Ninja สามร้อยสวยกินขาดเลยผมไม่ชอบหน้าชอบไม่ชอบหน้า R สาม ตัวโฉมใหม่เลยมันรู้สึกยังไงไม่รู้อ่ะตัวโฉมเก่ายังดูแบบโดดเด่นยังมีอะไรน่าแบบน่าสนใจกว่าเยอะเลยถึงแม้ว่ามันจะไม่ใช่ไมล์ดิจิตอลก็เถอะเพราะว่า R สาม โฉมใหม่มันจะได้ทั้งไมล์ดิจิตอลได้ทั้งแบบ fairing ตัวใหม่เลยแล้วก็แต่ว่าทุกอย่างจะเหมือนเดิมเพราะเครื่องอะไรพวกนี้จะเหมือนเดิมหมดมีเปลี่ยนที่แน่ๆก็คือหน้าจอกับ fairing แค่นั้นเอง feel การขับขี่ในตัวใหม่ผมไม่ได้ลองยังไม่ได้ลองเลยและ Ninja สามร้อยผมใช้มันนานนะก็ยังไม่ขายแต่ว่าเพื่อนมันขายไปแล้วก็เลยไม่ได้เอามาแบบรีวิวให้เห็นตัวจริงชัดๆ แต่สำหรับใครที่มีเงินอยู่พอสมควรนะถ้าอยากจะเล่นสองตัวนี้ผมว่าไปเล่น Ninja สี่ร้อยอ่ะคุ้มสุดแต่ Ninja สี่ร้อยมีข้อเสียอย่างหนึ่งแน่ๆเลย ถังน้ำมัน น้อยกว่า Ninja สามร้อยและ R สาม มันอยู่ที่ประมาณสิบสี่กิโลเอ้ยสิบสี่ลิตรเออ ของ Ninja สี่ร้อยจะอยู่ที่สิบสี่ลิตรส่วน Ninja สี่ส่วน Ninja สามร้อยจะอยู่ที่ประมาณ สิบเจ็ดลิตร ส่วน R สาม จะอยู่ที่ประมาณสิบหกลิตร แต่ Ninja สี่ร้อยถือว่าเป็นรถที่เบาควบคุมง่ายผมเคยขับและเคยเล่นกับน้อง ตอนไปเส้นนครนายกอ่ะ คือช่วงต้นมันไม่ก็มันก็พอๆกันแหละเพราะซีซีมันก็ไม่ได้ห่างกัน แบบ เยอะเกินใช่ไหม แต่พอปลายเนี่ยรู้เลยว่าคือแบบกำลังของ Ninja สามร้อยมันไปไม่ถึงอ่ะแต่ Ninja สี่ร้อยมันยังไปได้ต่อ เออ R สาม มันก็เหมือนกันมันก็ feel คล้ายๆกันแหละแต่ Ninja Ninja สามร้อยกับ R สาม มันไม่ได้ห่างกันเยอะแบบ แบบ Ninja สี่ร้อยไง อีกอย่างหนึ่ง Ninja สี่ร้อยผมว่ามันก็สวยแหละมันก็ โฉบเฉี่ยวดี อีกอย่างรูปทรงมันกระทัดรัดแล้วก็เบา ขับขี่ง่ายมันไม่ได้ก้มเหมือน Ninja สามร้อยนะ ท่านั่งในการนั่งอ่ะ มันไม่ได้ก้มเยอะขนาด Ninja สามร้อยอ่ะ และอย่างหนึ่ง Ninja สามร้อยไม่ได้มีขายแล้วด้วยไงมีก็แค่มือสอง ราคาก็เพิ่มจาก Ninja สามร้อยไป Ninja สี่ร้อยอยู่ถ้ามือสองแล้วก็อยู่ประมาณ สี่ถึงห้าหมื่นได้มั้งถ้าแบบรถสภาพดีๆของ Ninja สามร้อยอะ กับรถสภาพแบบปานกลางของ Ninja สี่ร้อยอะไรอย่างเงี้ย เพราะว่า Ninja สามร้อยกับ Ninja กับ R สาม เนี่ยจะเห็นอยู่ว่าประมาณ เก้าหมื่น เก้าหมื่น ต้นๆ Ninja สามร้อยนี่คือแบบ ราคาร่วงลงมาเยอะเลย แปดหมื่น อย่างเงี้ย เจ็ดหมื่น อย่างเงี้ย ถ้าใครชอบ มันอยู่ที่เราชอบเราอยู่ที่เราคอมด้วยแหละ อันนี้ก็ ถือว่าเป็นการขี่ไปบ่นไปของผมแล้วกัน ก็อาจจะได้ความรู้บ้างไม่ได้ความรู้บ้างยังไงก็ ถ้าใครชอบ Ninja สามร้อย ลองไปดูของจริงถ้าใครชอบ R สาม ลองไปดูของจริง แต่แนะนำ Ninja สี่ร้อย คุ้ม แต่ผมมี Ninja สามร้อยแล้วไงก็เลยมาเล่น XMAX ไม่ ไม่ได้ไปสายซิ่งอะไรขนาดนั้นแหละ ยังไงก็ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ด้วยนะครับอันนี้ก็เป็น หนึ่งอย่างนะที่อยากรีวิว แต่ก็ไม่ได้รีวิวให้เห็นตัวรถจริง ก็ต้องขออภัยด้วย วันนี้มีโอกาสได้ขับรถออกมาข้างนอกนิดหน่อยก็เลยอัดคลิปพูดไปบ่นไปเลย ยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ด้วยนะครับ บ๊ายบาย